สาวรักแบบไหนที่ต้องการ รักที่จะเอาเขามาซัพพอร์ตดูแลเรา หรือฝรั่งเลือกเฮาเพื่อไปดูแลซัพพอร์ตเขา มาฟังเคสนี้กันเด้อ อยากให้สาวๆ รุ่นใหม่ที่กำลังเดินสายฝออยู่ได้ฟัง ขอบคุณเจ้าของเรื่องเนาะที่เข้ามาปรึกษา แล้วก็นะคะ อนุญาตให้เอาไอ้เรื่องราวของตัวเองมาเป็นวิทยาทานให้กับสาวๆ ที่กำลังจีบเริ่มต้นใหม่ ไปเที่ยวหาฝรั่งที่เมืองนอก และวิถีชีวิตเขาเป็นจังใดเนาะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะยาย หนูเป็นแฟนคลับยายเด้อ ฟังหลายคลิปของยายแล้วได้กำลังใจและข้อคิดดีๆ หลายข้อเลยนะ แต่วันนี้หนูกลับมีเรื่องอึดอัดที่จะต้องปรึกษา และขอคำแนะนำจากยาย วงเล็บนะคะ ขอเล่าเป็นภาษาอีสานเนาะยายเนาะ อันนี้คล่องเลยนะ ปรึกษาคนที่บ้าน หนูก็โดนด่า เขาบ่เข้าใจ ยาย เรื่องมันมีอยู่ว่า หนูเป็นมือใหม่สายฝอค่ะยาย ตั้งแต่เรียน หนูก็บ่มีผู้บ่าวเลย และเพราะครอบครัวของหนูค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องการเรียน ก่อนหน้านี้หนูเคยทำงานสายการบินแห่งหนึ่ง หนูได้รู้จักกับฝอคนหนึ่ง จนได้ทำความรู้จักกัน และก็ได้ตกลงคบกัน ระหว่างที่คบกัน ทางบ้านหนูก็บ่บอกให้เพิ่นทราบเด้ยาย หนูย้านเพิ่นบ่ให้คบ ฝอนะคะ สิบินมาหาเยี่ยมหนูเดือนเว้นเดือน พอคบกันได้ระยะหนึ่ง ฝอเลยชวนหนูว่า เธออยากมาเยี่ยมบ้านฉันบ่ หนูก็ปฏิเสธไปยาย หนูบอกว่าเฮาเพิ่งรู้จักกัน มันไวเกินไปที่ฉันจะไปหาเธออยู่พุ้น ฉันอยากคบเพิ่นดูใจไปเรื่อยๆ ก่อน ฝอก็เลยบอกว่า ฉันเข้าใจเธอ บ่เป็นหยัง ฉันรอเธอได้ ฉันเข้าใจว่าเธอต้องการเวลาให้การดูใจ ผ่านมาบ่โดน สายฝอก็ชวนหนูอีกรอบ ว่าอยากมาหาบ่ อยากมาเยี่ยมบ่ หนูก็ปฏิเสธอีกรอบว่าหนูมีงานมีการที่ดีทำแล้ว หนูบ่อยากลาออกบ่อยๆ แล้วอีกอย่างหนูค่าใช้จ่ายก็หลาย อย่างไหนจะค่าเช่าห้อง ไหนจะค่าเดินทางไปทำงาน ไหนจะต้องส่งให้พ่อแม่ ไหนสิค่าเงิน ไหนสิเงินกู้ตอนที่หนูเรียนเป็นนักศึกษานำ หนูเลยบอกว่าหนูต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพวกนี้หลาย ถ้าฉันลาออกงานเพื่อไปเยี่ยมคุณ ฉันสิบ่มี เงินนะคะ มีรายได้ สันสิเอาตรงใดมาจ่ายค่าตรงนี้ หนูเลยบอกไปว่าปีหน้าค่อยคุยกันใหม่ในเรื่องนี้เด้อ แต่สันก็สิไปเยี่ยมคุณแน่นอน บอกเขาไปนะคะ พอจะถึงเดือนเกิดหนู ฝอก็เอ่ยชวนอีกรอบว่าอยากให้หนูมาจริงๆ อยากให้มาเห็นเขาเป็นอยู่จั่งใด อยากให้มาเห็นบ้านเมืองสวยงามแค่ไหน อยากให้มารู้จักครอบครัว อยากให้มาใช้ชีวิตนำกัน สิอยู่นำกันได้บ่ เรื่องค่าใช้จ่าย ฝอรู้ว่าหนูลางานออกงาน หนูสิบ่มีเงิน เขาบอกจะรับผิดชอบในส่วนนั้นเอง ระหว่างที่เธอมาอยู่ที่นี่บ่ต้องกังวลนะคะ คำสัญญาของฝรั่งเนาะ ฝอบอกให้เวลาหนูคิด บ่ต้องรีบตอบ หนูใช้เวลาคิดตั้งหลายอาทิตย์ยาย หนูคิดว่าเขาหยิบยื่นโอกาสให้กับหนูหลายเทื่อแล้ว ถ้าครั้งนี้หนูปฏิเสธ หนูอาจสิบ่มีโอกาสอีกเลยนะ ความคิดของสาวเนาะ พอหนูตอบตกลง ฝอก็เดินเรื่องทำวีซ่าให้มาเยี่ยม ระหว่างที่หนูไปเยี่ยมแรกๆ มีความสุขหลายหลายยายเอ้ยนะ พอเพิ่นก็พาไปเที่ยวประเทศนู่นนี่นั่น พาไปกิน พาไปช้อปปิ้ง ดูแลเทคแคร์หนูทุกอย่าง ให้เงินหนูใช้ส่วนตัวอาทิตย์ละ 50 ถึง 150 ยูโร ส่งให้พ่อแม่หนูเดือนละ 5,000 บาทนะคะ ก่อนที่หนูจะมา หนูก็เก็บเงินก้อนหนึ่งไว้เพื่อใช้ยามฉุกเฉิน ระหว่างที่หนูอยู่ที่นี่ หนูก็ได้นำเงินก้อนนี้มาใช้เป็นค่าใช้จ่ายที่เมืองไทย หนูเอ่ยปากขอเงินฝรั่งฝอเลย เพราะหนูคิดว่าเขาก็ดูแลเราที่นี่ดีนะคะ และส่งให้พ่อแม่เราอีก ฝอบอกหนูว่าเคยแต่งงานกับคนไทยแล้วมีลูกด้วยกันสี่คน อุ้ย นะ มาอยู่แล้วเที่ยวไปหาบ่ได้บอกนะคะ โอ้ย ย้อนฝอบอกหนูว่า เคยแต่งงานกับคนไทยแล้วมีลูกด้วยสี่คน มีวันหนึ่งฝอบอก มื้อนี้เฮาไปว่ายน้ำกันเนาะ หนูโอเค ไปก็ไป เขาเลยบอกว่าสันขอไปรับลูกสันได้บ่ หนูเลยถามว่าเธออาศัยอยู่ไหน ไกลบ่นะคะ ความหัวอกเนาะ เขาตอบว่าอยู่บ้านตรงกันข้ามนี่เอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย หนูก็เลยทำหน้างง ฝอเลยบอกว่าฉันขอโทษ ที่ฉันบ่ได้บอกเธอว่าลูกๆ และเมียเก่าฉันอาศัยอยู่บ้านตรงกันข้ามฉัน หนูก็เลยตอบไปว่า อืม บ่เป็นหยัง ว่าซั่น โอ้ย เนาะ เขาสองคนสลับกันดูแลลูกๆ ทุกอาทิตย์ แรกๆ หนูก็เข้าใจเด็กเล่นซน บ่เป็นหยังตามประสาวัย หลังๆ มาซนหลาย ว่าซั่น ซนหลาย หนูบอกให้บ่ฟัง หนูก็อยากบอกอีกนะ บ่อยากบอกอีก หนูก็เลยบอกฝอว่า บอกลูกเธอแหน่ว่าอย่ามึนหลายเวลามาบ้านนะ <laughs> บางครั้งฉันก็ปวดหัวสิเป็นบ้าเป็นประสาทอยู่แล้ว ฉันโมโหหลาย วันหนึ่งเพื่อนฝอนะ เพื่อนฝรั่งมานะคะ บอกอยากทานอาหารไทย พอทำอาหารเสร็จฝอเลยบอกว่าฉันขออาหารให้กับลูกๆ ทานก่อนได้บ่ พอเขาทานเสร็จเขาจั่งสิได้ไปเล่น แต่เขาก็จั่งสิบ่ได้มากวนอ่อนอัวผู้ใหญ่ ว่าซั่น หนูก็แบ่งอาหารไว้ให้ พอเพื่อนฝอมาถึงเราก็เริ่มทานอาหารกัน พอเริ่มทานอาหารเท่านั้นล่ะ เด็กๆ ก็เริ่มเกิดอาการอ่อนอัวนะคะ ดื้อเนาะ โอ้ย <laughs> มาเล่นใต้โต๊ะ กินข้าว เอาหมอนมาฟาดกัน โยนหมอนข้ามโต๊ะกินข้าว ไปร้องโวกเวกโวยวายเสียงดัง ยกแรกฝอดุไป เด็กเงียบไปพักหนึ่ง ยกสองแรงกว่าเก่า ทำแก้วแตก จะเอารองเท้ามาฟาดตบหัวพ่อของตัวเอง หนูมองเห็นพอดีก็เลยบอกอย่าทำนะ มันบ่ดี เอารองเท้าวางลง เด็กน้อยวิ่งพากันไปเล่นที่อื่น เสียงดังกว่าเดิม จนเพื่อนสายฝอเอามือปิดหนูแล้วนั่งคุยกันต่อกับเพื่อนนะคะ สายฝอ คือลูกฝรั่งเสียงดังน่ารำคาญมาก พอเพื่อนฝอกลับบ้านไปหนูนิ่ง ร้องไห้เลยยาย ได้แต่ถามตัวเองว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่นะ เขาตกใจนึกว่าหนูเป็นหยัง หนูก็เลยบอกฝอไปว่า ทำไมคุณไม่บอกลูกคุณเลย ลูกคุณซนและเสียงดังโวยวายมาก ไม่มีมารยาทเลย หนูบ่เคยเห็นเด็กที่ไหนมันซนขนาดนี้มาก่อนเลยยายเอ้ย ซนหลายหลาย ว่าซั่น เวลาไปไหนมาไหนหนูก็ต้องไปด้วยกันกับลูกเขา จะเสียงดังมากเลยยาย หยอกล้อกันสนั่นหวั่นไหว ฝอก็บ่ดุลูกตัวเองด้วยนะ แถมบอกว่าเด็กซนคือเด็กฉลาด หนูได้แต่ทำใจยอมรับ ซึ่งหลายเหตุการณ์หลายปัญหา มันเริ่มทำให้หนูเบื่อมากๆ เลยยาย พอใกล้จะถึงวันที่หนูกลับเมืองไทย หนูก็เลยคิดว่าไม่ได้ละ เงินที่เราเก็บเรานำมาใช้ มันก็เหลือน้อยลงทุกวัน เราต้องขอเงินติดตัวกลับเมืองไทยเป็นค่าใช้จ่าย ในความคิดของหนูก็ขอเงินสดสัก 300 ยูโรติดตัวไปแลกที่ไทย และขอให้ฝอโอนเข้าบัญชีให้อีกจัก 1,000 ยูโร เพื่อเป็นเงินใช้จ่ายยามฉุกเฉิน ถ้าหนูได้เงินจำนวนนี้หนูก็จะไม่ขอเขาอีกเลย ระหว่างที่หนูอยู่ที่เมืองไทย ในความคิดหนูว่าสิ่งที่ได้นะคะยาย เขาโอนเงินให้หนูค่ะยาย แค่ 500 ยูโร เงินกลับติดโต บ่ให้หนูจักบาท แต่ยังดีที่หนูแอบเก็บเงินเอาไว้ เวลาที่บ่ได้ใช้อะไรก็เก็บทีละนิดทีละน้อย ประมาณ 200 ยูโรนี่แหละยาย หนูได้นำไปแลกที่สนามบิน พอได้เป็นค่ากลับบ้าน เขาบอกว่าเขามีภาระค่าใช้จ่ายด้วย ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง ไหนจะค่าจ้างลูกน้อง ไหนจะค่าเลี้ยงดูลูกๆ และเมียเก่าเดือนละ 350 ยูโรต่อเดือน เดี๋ยวจะทยอยโอนให้เธอ คุณเอาไปก่อน 500 ยูโรก่อน ก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาสิโอนให้จริงบ่ ซึ่งมันทำให้หนูผิดหวังมากเลยยาย เหมือนหนูมาเป็นภาระเขาเพิ่ม และเขาชอบเล่าปัญหาชีวิตให้หนูฟังบ่อย ปัญหาทำงาน ปัญหาลูกน้องบ้าง ปัญหาเมียเก่าบ้างที่โทรมาขอเงินบ่อยๆ ปัญหาลูกบ้าง แรกๆ หนูก็บ่อันหยังหลายหรอกยาย หลังจากหลังๆ มามันเริ่มทำให้ความสุขของหนูลดน้อยถอยลงทุกวัน หนูรู้สึกถึงนะคะว่าชีวิตเขาวุ่นวายจังเลย ถ้ามีหนูอีกคนจะมาเป็นภาระเขาไหมเนี่ย ความคิดยังเข้าข้างเขาอยู่นะคะ มันเริ่มทำให้หนูไม่แน่ใจนะยาย จะไปต่อหรือพอส่ำนี้ ถ้าหนูจะถอยออกมา หนูก็ต้องมานับหนึ่งใหม่ทุกอย่างที่ไทย ซึ่งมันก็บ่ง่ายเลย แต่ถ้าหนูสิฝ่าฟันต่อไป หนูก็มองบ่เห็นอนาคตข้างหน้าเลยยายเอ้ย หนูต้องเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้บ่ได้ มันดูเหมือนบ่มีจุดยืนของตัวเองนะยาย ต้องพึ่งอาศัยเขา ถ้าเกิดวันหนึ่งหนูเริ่มทนบ่ไหวละยาย หนูต้องเฮ็ดจั่งใด ถ้าปรึกษาคนที่บ้านเขาบอกว่ามึงเดินหน้าแล้ว มึงก็ถอยหลังบ่ได้ กลับมาเพื่อหยัง ถ้าหนูเลือกสิจบสัมพันธ์แล้วหางานใหม่เฮ็ดอยู่ไทย มันก็บ่ได้ง่ายเลย นี่ล่ะคือประเด็นที่เฮ็ดให้หนูอึดอัดมากมายยายเอ้ย มีประสบการณ์การใช้ชีวิตต่างแดน มีเรื่องมากมายจากคนอื่นมาเล่าให้ฟัง ซ่อยแนะนำหนูแด่นะคะ นี่ก็คือความคิดแนวคิดเนาะ เอาจริงๆ ชีวิตผู้ชายคนนี้ เลิศหรู เที่ยวไปเดือนเว้นเดือน อันนั้นคือความสุขของเขาที่รักเรา แต่การที่เราก้าวมาอยู่กับเขา หนึ่ง หัวใจเรายังเข้มแข็งไม่พอนะ กับการที่กล้าที่จะพูดในส่วนที่เราต้องการนะคะ เอาจริงๆ สาวถอยได้ถอย ปัญหาที่เรามาเห็นเนี่ย ดีแล้วที่เราได้มาสัมผัสนะ ได้มาสัมผัส ได้มาเจอจริงว่าถ้าก้าวเข้ามาตรงนี้หรือแต่งงานเข้ามาตรงนี้ สิ่งที่จะได้ก็คือปัญหาเลย ลูกเลี้ยงแม่เลี้ยง เมียเก่าผัวใหม่นะคะ มันเห็นได้ชัดเจน และหนึ่งสิ่งหัวใจเลยเด้อ ไอ้ประเภทเงินบ่ถึงเนี่ยนะ ไอ้ประเภทเงินบ่ถึง 5,000 บาทส่งให้แม่ในระยะ 3 เดือน บอกเลยว่าน้อยนิด แล้วเขายังมาพูดโดยว่าเงินให้เมียเก่า 3,500 ยูโรต่อเดือน แล้วมันสิเหลือให้เฮาขนาดใด สุดท้ายเขาสิเอามาฟังปัญหาภาระของเขาหรือเปล่า ถ้าเราฮักเขา เขาจะมองนะ เราฮักเขา เขาก็ยอมได้ทุกอย่าง เพราะเขาเปิดใจทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ฟังในหัวใจ ยากขนาดนี้คิดจะเดินมาลุยมาสู้เหรอ แล้วเราจะได้อะไรนะ สอง ถามว่าเริ่มต้นใหม่ยาก ยาก ไอ้ที่เห็นอยู่นี่มันหินกว่า หนึ่ง เราบ่มีลูก สอง เราเปิดโอกาสให้ตัวเองเจอคนดีกว่านี้ไหมนะคะ สาม เรายังสาว จงเชื่อเลยว่าเราต้องเจอคนดีกว่านี้ สี่ ปัญหาที่เจอตรงนี้ มันบ่ง่ายเลย ถ้าจะสานฝันต่อไป อนาคตเราก็บ่มีนะคะ ก็ลองเลือกดูเนาะในความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็เปิดใจเคลียร์คุยนะกับเขาไปเลย นี่เคสใหม่ๆหมาดๆนะ คุยกับเขาไปเลยในสิ่งที่ความรู้สึกของตัวเอง บอกเลยถึงแม้เขาจะทุ่มเงินให้ แต่ปัญหาหนักที่ต้องเจอก็คือเมียเก่าลูกเก่า ความชัดเจนของเขากับการให้เงินเมียเก่า แล้วเราจะยอมรับได้ไหมว่าเศษ 150 ต่อเดือนเราจะมาเก็บได้ไหม เราจะทนได้ไหม นะคะ อีแค่ขอ 1,000 นี่ 1,000 นี่ถือว่าน้อยมากเลยนะ เอาผู้หญิงมา 3 เดือน เราให้เงินกลับไป 500 บาทเนี่ย บอกเลย ยายจ๋าบอกเลยว่าขอตัด แต่เคลียร์ตัวเองให้โล่งกับเขาให้ชัดเจน แล้วเดินหน้าหาใหม่ เราต้องได้ดีกว่านี้สาว จริงๆ แล้วก็ช่วยพี่น้องทุกคนช่วยเข้าตัดสินใจด้วยเนาะ อันนี้มุมมองของยายจ๋านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้น้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ชีวิตเรามีคุณค่านะ อย่าเอาปัญหาเข้ามาตั้งแต่เริ่มต้น เห็นว่ามีปัญหาเดินลุยปัญหา เราจะเก่ง เราจะแกร่ง เราจะแข็งขนาดไหน โอเค ถ้ามีเงินให้เราพอ มันอาจจะลบล้างได้ แต่นี่เงินก็ไม่พอ เอามาเฮ็ดหยัง โอ้ย เมื่อยเปล่า